What season is it? Look at the picture. What season is it? It's rainy season. ไม่ต้องจดแล้ว It's rainy season. ฤดูฝน Next. What season is it? It's cold season. เรามาดูอีก What is the weather like? ลักษณะอากาศเป็นอย่างไร บันทึกคำถามลงไปด้วย นอกจากฤดูกาลแล้วที่ทบทวนไป เรามาเรียนเกี่ยวกับลักษณะอากาศ climate ลักษณะอากาศ ลักษณะดินฟ้าอากาศ เป็นอย่างไร What is the weather like? Like ในที่นี้แปลว่าชอบใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ like ในที่นี้ แปลว่าลักษณะอย่างไร เหมือนกับ what does he like เขาผู้ชายมีลักษณะอย่างไร He's tall and handsome เขาผู้ชายเป็นไง สูงแล้วก็รูปหล่อด้วย handsome อันนี้ก็เหมือนกันคำว่า like ในที่นี้แปลว่าลักษณะ What is the weather like? จดความหมายไปด้วย ลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ลักษณะอากาศถามเกี่ยวกับลักษณะอากาศ What is the weather like? มีลักษณะอากาศอย่างไร ดูจากรูปภาพค่ะนักเรียนทราบไหมว่าเป็นฤดูกาลอะไรเนี่ย What season is it? ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็นฤดูอะไรเอ่ยคะ What season is it? Rainy season ฤดูฝน ฤดูฝนนี้มีลักษณะอากาศอย่างไรบ้างคะอากาศแปรปรวน อากาศยังไงอีกคะลักษณะของฤดูฝนเป็นไง Rainy ฝนตก มีอะไรอีก รู้แค่ฝนตกอย่างเดียว มีอะไรอีกนภัส ฤดูฝนมีอะไรอีก ท้องฟ้ามันเป็นยังไงอะ บางทีมืดครึ้ม cloudy cloudy มืดครึ้มมีอะไรอีก คะอากาศน่านอนอ๋อฤดูฝนอากาศน่านอนลักษณะอากาศน่านอน มี ลมแรงอาจจะลมแรงก่อนฝนตก มีอะไรอีกหรือขณะฝนตก มีพายุ ฟ้าแลบ ฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรแล้วแต่นี่คือลักษณะของฤดู ฝนจดคำศัพท์ลงไป rainy rainy ฝนตกมีฝนตก จดคำศัพท์ลงไปเลย ลักษณะอากาศแล้วนะคะจดบันทึก R A I N Y rainy พี่ขอคำศัพท์ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงภาพนักเรียนนะคะ R A I N Y เขียนคำศัพท์ลงไป R A I N Y rainy มีฝนตก มาจากคำว่า rain นั่นเอง rain แปลว่าฝน rainy มีฝนตก ต่อไป cloudy cloudy มีเมฆ มีเมฆครึ้ม C L O U D Y cloudy มีเมฆครึ้ม อะไรอีกนะเมื่อกี้ตอบมีฝนตกมีเมฆครึ้มมี อากาศ ชื้นแฉะอากาศชื้นไหม ชื้น wet ชื้นแฉะ W E T wet ชื้นอากาศชื้น lightning บางครั้งก็ lightning หรือ lightning ตัวเดียวความหมายเหมือนกันนะคะ มีฟ้าอะไร ฮะ บางคนก็อาจจะเจอ lightning หรือ lightning นะความหมายนะคำนี้มีสองคำนะเขียนได้สองอย่าง lightning หรือ lightning ฟ้า อะไรเนี่ยเห็นไหมลงจาก ก้อนเมฆเนี่ยแหวกมาเลยตึ้ม ฟ้าอะไร ฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าอะไรพวกนี้ Light ก็แปลว่าแสงไง แสงที่บนท้องฟ้าเวลาฝนตกเราเรียกอะไรล่ะ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า lightning หรือ lightning มีสองคำนะเอาคำนี้ไป บางครั้ง ลักษณะอากาศเราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยเคยสังเกตไหม ถ้าท้องฟ้าแดงเลย แสดงว่าจะต้องมีอะไรแล้ว มีพายุนะ stormy พายุก็มีหลายอย่าง มี depression มีอะไร tornado มีชื่อต่างๆตามแหล่งเกิดนะชื่อพายุนะเพราะฉะนั้นนะเราก็รู้จักคำว่า stormy พอสูงขึ้นไปนักเรียนอาจจะได้เรียน tornado hurricane depression อะไรแล้วแต่นะนั้นไปเรียนเพิ่มเติมอันครูก็เรียนให้เป็นพื้นฐานว่ามีพายุ พายุอะไรก็แล้วแต่ความรุนแรงทวนอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ rainy
Rainy.
rainy
Rainy.
cloudy
Cloudy.
cloudy
Cloudy.
wet
Wet.
wet
Wet.
lightning
Rising.
lightning
Raining.
stormy
Stormy.
stormy
Stormy.
สะกดสิคะ L
L I G H T N I N G.
Lightning ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า stormy
Stormy.
stormy
Stormy.
S
S T O R M Y.
Stormy มีพายุ wet wet
Wet.
W
E T. Wet.
ชื้นแฉะ cloudy
Cloudy.
cloudy
Cloudy.
Please spell cloudy.
C L O U D Y. Cloudy.
มีเมฆครึ้มหรือภาษาอีกภาษาหนึ่งฟ้าหลัว ใช่ไหมคะ rainy
Rainy.
rainy
Rainy. R A I N Y. Rainy.
What is the weather like in rainy season? จะตอบได้ไหม What is the weather like in rainy season? ลักษณะอากาศเป็นอย่างไรในฤดูฝน It's rainy. It's cloudy. It's wet. It's lightning. It's stormy. นี่คือลักษณะของฤดูฝนต่อไป What season is it? Hot season. What is the weather like in the hot season? Hot. เป็นไง Hot ร้อนแล้วไงอีก อากาศชื้นแฉะไหม ไม่ อากาศเป็นไง แห้งแล้ง อะไรอีก อากาศแห้ง อากาศร้อน อบอ้าว อะไรอีก ดวงอาทิตย์เป็นไงลูก ร้อน sunshine พระอาทิตย์แสงแดดจัด เพราะฉะนั้นเราก็เห็นไหมคะ sunny sun แปลว่าอะไร sun พระอาทิตย์ sunny มีพระอาทิตย์หรือมีแสงแดดจัด มีแสงแดดจัด แดดร้อน เพราะว่าทำไมโลกเราโคจรไปใกล้ดวงอาทิตย์ทำให้ร้อน ร้อนแล้วก็มีแดดจัด hot มีอากาศร้อน hot ร้อน บางครั้งก็ไม่ร้อนมากเราเรียกว่า อบอุ่น warm warm อากาศร้อนนะแห้งแล้งอบอ้าว อันนี้ใช้คำเดียวกัน sunny S U N N Y sunny มีแสงแดดจัด มีแสงแดดจัด hot ร้อน dry dry แห้งแล้งอบอ้าวได้งั้น warm อบอุ่น W A R M warm อบอุ่น นภัทรเรียบร้อยนะคะ โอเค คนนี้เสร็จแล้ว ดูต่อไป เอาอ่านคำพวกนี้ทั้งหมดเลย sunny
Sunny.
sunny
Sunny.
hot
Hot.
hot dry นภัทรอ่านยัง dry dry warm warm dry sunny
Sunny.
hot อ่านเองค่ะ
Sunny.
Dry. Warm.
ต่อไป What is the weather like in the cold season? คะฤดูหนาวอากาศเป็นไงคะ Cool แล้วมีอะไรอีก Windy W I N D Y windy มีลมแรงนภัสกับนภัทรนวะจดด้วย Windy W I N D Y windy มีลมแรง Dry เมื่อกี้แปลว่าอะไร อบอ้าว ร้อน dry ถ้าเป็นในฤดูหนาว อากาศมันแห้ง ผิวทำไมลูก ผิวมันก็แห้ง แตกระแหงเหมือนกัน เหมือนกับพื้นนาเลยนะ ก็ต้องทาโลชั่นใช่ไหม Cold อากาศ หนาวเย็น C O L D cold หนาวเย็นค่อนข้างหนาวมากหนาวจัดนั่นแหละ cold บางครั้งอาจจะอากาศก็เคลียร์เป็นไงเคลียร์แจ่มใส C L E A R clear ท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่งเนี่ยเราใช้คำว่า clear C L E A R clear สงสัยวันนี้จะได้ฤดูกาลกับลักษณะอากาศนะอากาศแจ่มใสปลอดโปร่ง Windy ลมแรง Dry แห้ง Cold หนาวเย็น เย็นจัด Clear อากาศปลอดโปร่งนะลักษณะอากาศทั้งหมดนี้นะนักเรียนก็ไปท่องคำศัพท์มาในชั่วโมงหน้า เราก็จะให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ด้วยนะคะคำศัพท์ลักษณะอากาศและฤดูกาลวันวันที่นะคงไม่ยากเกินไปนะ เดี๋ยวก็รวบรวมสมุดส่งครูด้วยค่ะ โอเค see you again on Tuesday. Goodbye.